รับเลยว่ามีประสิทธิภาพที่หลายแรงมากคือหนักแล้วก็เก็บก่อนอายุได้สีผิวนี่เหลืองโดยที่เราไม่ต้องใช้ยาขัดผิวตัวใดมาช่วยเลยโอเคสุดๆยอมรับมันนะโอ้ยสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยวันนี้พบกับผม สมภาคชูโชตมิสเตอร์เวอร์แพนมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนเดิน mm. ทางทั่วประเทศ mm. เพื่อจะค้นหา mm. ไปพบกับผู้ที่ประสบความสําเร็จ mm. ในการทําสวน mm. ทําไร mm. นะครับปลูกพืชผักธัญญาหารทั้งหลาย mm. เพื่อหล่อเลี้ยงชาวประชาที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผล,ผลิตและที่สําคัญ mm. เขาเป็นเศรษฐีภายในระยะเวลาอันสั้นๆเพราะใช้ผลิตภัณฑ์สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนวันนี้มาที่นี่ครับบ้านคลองตะคงนะครับตาบลโป่งน้ําร้อน อำเภอโป่งน้ําร้อนจังหวัดจันทบุรีมีคนดีที่เรียกว่าทําด้านการเกษตรเกี่ยวกับลําไยแล้วได้เงินตุงกระเป๋าไปพบกันเลยดีกว่าไปดูกลเม็ดเคล็ดลับการลดต้นทุนแล้วได้กําไรมหาศาลจากการเก็บลําไยเห็นว่าปีนี้ได้ไหลตันไปพบกับเขาเลยแล้วไปไอ่ะสวนไปรนีค่ะ,ะ,ะ,ะพบกัพบ,กพบพี่ปรีชาแชมสิงสวนส,วสดีดครับรั่ <ขอ S 2> ผมสามสิบห้าสามห้าครับผมโอู้หูยคุณพี่สามห้าตั้งแต่เกิดสามสิบห้าปีที่คุกคีกับการทำสวนครับผมแล้วทำสวนลำไยเนี่ยที่จันทบุรีเนี่ยพี่คุกคีมากี่ปีมาสิบกว่าปีครับสิบกว่าปีครับผมที่นี่ทำสวนลำไยทั้งหมดกี่ไร่ครับ12ไร่ครับ12ไร่กี่ต้นครับ300กว่าต้นมันอายุลำไยมากี่ปี ประมาณ10กว่าปีอ๋อที่เราเห็นนี่อายุลำไย10กว่าปีครับผมออสิกว่าปีต้นขนาดนี้นะครับแล้วเราเพิ่งมาทําในการจัดการในการนําเวิร์กแพนมาใช้สารเ่มีพิษมาใช้เนี่ยใช้เมื่อปีไหนครับปีนี้ครับปีแรกใช้ปีนี้ปีแรกครับผเมื่อก่อน10ตันเดี๋ยวนี้มันยี่้าตันครับผม2ีห้าตันครับ25้าตันครับแล้วก็เมื่อก่อนถ้าตอนที่พี่เก็บ10ตันน่ะต้นทุนเนี่ยเราใช้ประมาณสักกี่บาทเอางี้ดีกว่าอยู่ประมาณ เป็นแสบมั้งคบใช้ปัญญาตัวนี้ตัวนี้ก็น่าจะลดมาเป็นครึ่งเลยลูกจะเสมอเปี้ยใช้ยาตัวนี้นะลูกจะเสมอแทบจะไม่ต้องเด็ดขี้หูขี้ตาถ้าคนทำลำยายิงสิงเขาจะรู้มันมีขี้หูขี้ตาใช่ใช่มีติ่งเล็กติ่งน้อยใช่ใช่มันจะมีไซเบอร์ต้องเด็ดออกแต่ยาตัวนี้คือเขาสามารถที่ว่าลำยลูกไหนที่ว่าไม่มีสิทธิภาพเขาจะสลับทิ้งของเขาเองยายาตัวนี้นะคะยอมรับเลยว่า มีประสิทธิภาพที่หลายแรงมากคือหนักแล้วก็เก็บก่อนอายุได้สีผิวนี่เหลืองโดยที่เราไม่ต้องใช้ยาขัดผิวตัวใดมาช่วยเลยโอเคสุดๆยอมรับมาเลยโอ้อผมและพี่อภินันนะครับพี่ประสิทธิ์นะครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนงวดหน้ามีการเกษตรดีๆโดยเวิร์กแพนมเตอร์เกษตรยั่งยืนจะมาบอกกับท่านอีกวันนี้ขออนุญาตสวัสดีลาครับ สวัสดีค่ะ